ขึ้นไปดิ โอ้ย
ใกล้ต้นเตะ
โอ้ยกระสุนหมด
โอ้กลับไปเลยเตะ
โอ
อุ้ย้
ยหัวสองนัด
โอ้ย
โอ้ย
ไปที่ใครก็ยิงโดนหัว
ตอนไหนอัดรู้ปะ
ไอบีได้
โอ้คม หายใจไปหายใจไป
เอาเอ็นมาดิเอาเอ็นมาดิที่ไหนวะ เฮ้ยตะโอเค
เฮ้ยมิดมิดอยู่มิดมิด
เตะเราเป็นเตะ
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่อยู่นี่อยู่นี่กูเห็นมันวิ่งแถวรองอะไปไหนแล้ววะหรือมันไปเอาบอมตรงฐานวะบอมมันอยู่บีนี่
เว้ยแม่น บอมไปฐานนะ
แม่แบบบอมบอมมันอยู่บีนี่มึงยิงดรอปไปกูจำได้
ก็ไปบีไป
เฮ้ยอยู่วะอยู่อยู่ เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราให้ยิงไว้ยิงไว้เราให้อุ้ย โอ้ยเกือบเลยอาร์ตไอ้เหี้ย กูปาแฟดโดนเพื่อนดิ โอ้ชิตพ่อมึงแฟดโดนสองลูกเลยช่วยด้วย
กูช่วยได้กูช่วย
โอ้ยยิงไม่โดนเลยอาร์ตได้อยู่ เฮ้ย light up smoke อาร์ต light up smoke เฮ้ยไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยบอมปืนปืนปืนมาปืน เฮ้ยเฮียวิ่งออกมาพอดีไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ย
น่าหน่อย
อืมไปมุมหัวไปดิโดนกูมุมพิกเซลมุมพิกเซล เฮ้ย คอม
ผมไม่เกี่ยว
เฮ้ยเออเต็มตาเลย โอ้คอม
อ๋อโดนได้ไงวะ
เฮ้ยโดนแล้วนะโดนแล้วนะโดนแล้วนะ เจ็บนะเจ็บนะโดนระเบิดนะบอกไว้ก่อน บบเฮ้ยหลังกล่องโอ้ยเฮียสองตัวเลยอะ
โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กล่องข้างหน้ามึงแล้วก็ขวามึงคนไอ้ซ้ายคนหนึ่ง สวย สวย อุ้ย โอ้ กูได้ปะ เฮ้ยเบิร์ดอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย เชี่ยใจดิฟิววะ โอ้ย
เอาเอด้วยไอ้เหี้ย
เยี่ยเอส เฮ้ยมันอยู่ใกล้กูเลยนะว่ะ กูเห็นนะไอ้สัตว์ อยู่หาคาหนึ่งคาคนหนึ่งแล้วก็เอเอลองเอลองคนหนึ่งอ่ะ เฮ้ยคาละตัวท้ายคาละ เฮ้ยมาตายยังอ่ะ
ได้แล้วกัน
ตายแล้วใช่ปะเฮ้ยเฮ้ย
ยัดแม่
กระโดดยิง เพื่อนพีกมองข้างบนเพื่อนมองข้างบน สวยอาร์ตหลอยดีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย กูรู้อยู่แถวนั้นไอ้เหี้ยกูมองแบบเดินยิงไอ้เหี้ย อยู่ในไซส์เลย
no no scope นะ no scope นะโอเคปะ
ได้ไปเลย
อีนี่เก็บละบัม กูว่าแล้วอ๋อ no scope จริง ตอนนี้คนหนึ่งปาระเบิดมา โอ้ถอยถอยได้ปะ
อุ้ยเพื่อนมันเก็บหมดเลยว่ะแล้ว
โอ้โอ้
โอ้
โอ้โอ้ถ่ายคลิปกัน โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยแล้วเหลือสอง
ว้า
กูรอเลยกูรอเลย เออ
กูมีระเบิดนี่หว่าเหี้ย
โอ้โอ้โหเย็ดแม่สองร้อยเมตร ใครไม่กด
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยข้างบนข้างบน สวย ไปเก็บปืนก่อนโอ้ของ
โอ้ย มันโลเต้มันโลแล้ว มันอยู่สโมกเต้มันอยู่สโมก
โดนไปดิ
ไอตัวตัวนี้โลตัวนี้โล
โอ้ยเหี้ย ไม่อัดครับมาใกล้
ว้า
โอ้โห โอ้
เฮ้ย
แฟต
ผมมาเต้ เฮ้ยเฮ้ย
สแนป
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครกู้เลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียนี่วิ่งยิงกูเลยนะ
เออ
ลูกย้อยระเบิดลูกย้อย อะ โอ้โหกระโดดไอ้เหี้ย
โลตัวนึงเลยเอาตายละ
โอ้ยอ้าวเหี้ยเอแตกเอ้ยอาร์ตตรงนี้มาเออ
ข้างหลังมาเหรอวะ
แตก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 
อ่ะ
โอ้ยิงไม่โดนเกือบละ มาฮะ
หลังเออตรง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 ข้างหน้ามึงเลยเต้
ชก อุ้ย
โอ้ย
โอ้
อยากแดกว่ะ
มีสองตัวเยอะแม่
ถามพ่อ
น้ำโมนะ เสียงไม้น้ำโมนะ
นับโวยเสียงมาอย่างกับร้านเกมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ที่ใส่ตัวเบรกยังไง
ไม่ต้องเสือกมึงขึ้นมาให้ถึงแพทก่อนขึ้นมาให้ถึงแพทก่อนกูจะได้ยินตอนนี้มึงกูไม่ค่อยได้ยินมึงพูด มึงอยู่ต่ำเกินไป
ไอ้ยี่เพิ่งโผล่แล้วเดี๋ยวกูเล่นให้
โอ้ย
มาไม่สั่งข้าวแดก
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเยอะมาก
หัวหัวเพื่อนมันแตกไปเลยสัตว์
โอ้ โคตรพ่อมึงไงเหี้ยเต็มหัวเลย กูอยู่ไหนวะ
มึงจะเอากลางไม่หยุดเหรอวะ
<laughs> กูแฟดรอกัน
มึงได้ยินเสียงแมวอ่ะ
เฮ้ยมีอีก โอ้สวยมีอัดมีมิดอีก
มันมีแข่งอยู่เลยนะเว้ยมันมันแสดงที่อะไรวะ
อาจจะแก้นิดหน่อยละมั้ง
เดี๋ยวเซอร์วิสออนเบอร์เกอร์
<laughs> ตัวลอยเลย
กูผ่านไอ้ร้านหมาล่าทุกวันเลยเลยกูขับเส้น
เออ
ขับเส้นไอ้เนี่ย
มาล่าครับตัว
ปาแฟดติดอีก
เออ
เฮ้ยโอ้โหสีควร
哎呀，我我我我操泰国。
วอมือมอสีกอหมอมือช่วยยอเอ้คนหนึ่งบัวไม่แน่ใจวะมองฮะอุ้ยมีคนหนึ่ง แฟดโอ้โหตากูแม่งปาแฟดมาลงลงแหล่งเต็มเต็มตากูเลย เหงาวะเอมาดิพวกมึงอะ เฮ้ยมาจริงแม่งมาจริงปาแฟดมา แฟดอีกลูกหนึ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งมาจริงอัด
แบบ ไอ้เหี้ยนี่แฮกอ๋อทำมิ่งมาดีเกินไอ้เหี้ย
อืม โอ้ยคม
ดูดิ
เฮ้ยเห็นแล้วหลังนั่นแหละ เดี๋ยวว่าเพื่อนเราไม่โฟกัสพอดีวะ โฟกัสสุดหมด เอาวะ เอาวะเอาวะ โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แฮกไอ้เหี้ยนี่แฮกไอ้เหี้ยนี่ก็แฮก
hacking มันหัวสองนัดสามนัดเลยเมื่อกี้กูดแฮก อยู่อยู่อยู่ generator ปั่นไฟ โอ้คม
เฮ้ยมันบั๊กมึงเห็นป่ะเมื่อกี้เหี้ยเพื่อนมันเพื่อนมันเอาแล้วไอ้เต้เต้ไปดูเพื่อนดิ
ไหนเพื่อนมันชื่อตัวอะไรอ๋อโอเคเอ้ย
นี่สีม่วง
จริงว่ะ โอ้โหไอ้เฮียชัดเลย let's go โอ้ มาแล้วอาร์ตมาแล้ว
ว้าว
ร่างอีโวมาแล้วอาร์ต อันนี้นักแข่งวะ โอ้ โอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนไอ้ชิ้นนั้นได้ยังไงอะ report report ทำได้แค่ report โอ้โหโคตรคมอาร์ต Desert Eagle ให้กูกดโหวตปะล่ะ
เตะไม่ได้เตะไม่ได้มาด้วยกันไหม
ก็คือมีที่นี่คนเดียวเว้ย ที่ของแท้เกมแม่งโคตรดีเลยวะ เป้าเป้าแม่งโคตรจับอะโอ้โหเฮียเคดี้เอสกูบอกเลยยังยอมอะ โอ้โห โคตรคมอาร์ต
เฮียคลัชเอ็ดวะ
โอ้โห
แม่โคตรโหดเลยดูดิเฮีย
โห
แอบทำไมวะไอ้เฮีย
อ่ะมา spin bot แล้วอาร์ตมันของจริงแล้ว
เออวะ ก็ฝั่งนู้นบอกให้สปินบอร์ดไอ้เฮีย
มาแล้วอาร์ตเกกันบวกบีฮอปมาแล้วอาร์ตโอ้ ยิงทะลุ โอ้ ยิงทะลุ map เลย โอ้ยอาร์ตดูชื่อมันดิอัลสลามมาลากู โอ้โห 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 กูโดน เจ็บนะเจ็บนะโอ้ยมาสองคน
เฮ้ยพ่อ
นี่กูเห็นอะเห็นหัวมันแบบ เอ้ยแฟด <laughs> เฮ้ยโหแฟด
เออมึงมึงอยู่อย่างนั้นไว้มึงจะเป็นตัวรอดให้ทีให้กู
โอเคโอเคได้ได้ได้
กูจะยิงระหว่างแขนมึงโอเคปะ
ได้แล้วกูจะกูจะไม่ขยับเลยนะ
อุ้ย
เจ็บนิดหน่อย
<laughs>